นี่ก็เป็นชายหาดนะครับของ รีสอร์ทราวินทราบีชรีสอร์ทพัทยานะครับ ตอนนี้ก็ เกือบจะ5 โมงเย็นนะครับ อากาศดีนะครับบรรยากาศดี มีหาดส่วนตัว มีสระว่ายน้ำอยู่3 สระ ก็คือมีสระที่ติดกับ ชายหาดนี่1สระนะครับแล้วก็อยู่กลางโรงแรมอันที่จริงก็เป็น2สระนะครับแต่ว่าเขาแบ่งกลาง แบ่งครึ่งให้เป็นเหมือน หาดทรายนะครับก็เลยผมขอนับเป็น3สระแล้วกัน สวยครับสวย แล้วก็ห้องพักด้านริมนี้ประมาณ5ห้องนะครับ5ห้องหรือน้อยหรือมากกว่านั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่นับได้ประมาณ5ก็จะเป็นพูลวิลล่านะครับเป็นห้องพูลวิลล่าที่เราพักกันคืนนี้ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของหาดทรายและก็ต้นตาลนะครับ หน้ารีสอร์ทเป็น หาดส่วนตัว ก็จะมีสระเด็กนะครับที่เด็กเล่นกันเดี๋ยวไปดูลูกๆเล่นน้ำครับ ดีครับบรรยากาศดีมากยิ่งถ้าตรงนี้เป็นตอนเย็นนะเดี๋ยวสัก6 โมงเย็นจะออกมาดูอีกรอบหนึ่งว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ทรายก็เหมือนทรายเป็นเอาทรายมาถมนะครับ โอเค สวยงามครับที่นี่สงบ เรียบหรู เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะครับน้องลีโอน้องเด็กกว่าลูกของผมก็ เล่นน้ำสนุกสนาน ก็เขาก็มีช่องของเขานะครับโอกวาน่ารัก เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศของเด็กๆเล่นน้ำลงในช่องโอกวาน่ารักนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของสระน้ำที่ใกล้กับ หาดนะครับ มาแล้ว นี่ลูกๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่ บรรยากาศคุณยาย คุณแม่น้ำอุ่นใช่ไหมเดี๋ยวพ่อลงเล่นด้วยครับ
ตื้นตื้น ตื้นแค่เนี้ย
<laughs> สระเด็กสระเด็ก อันนี้ก็จะมีห้องอาหาร ครับเดี๋ยวพ่อลงไปแล้วลูก
ลืมเบิกผ้าเช็ดตัวมาเลยอ่ะ